ต้นบักขามเป ออกดอกคือกัน กำลังจะเป็นหมาก กำลังออกดอก แตกดอกเป็นต้นบักนี่เลย ดอกบักขามเปีย ดอกมะขามดอกมะขาม ต้นนี้ ต้นนี้ต้นน้อย อันนี้ต้นเตี้ย ต้นสะเดา อันนี้ก็ต้นผักสะเดา สวนผสมผสานค่ะ ข้างบ้าน อันนี้ต้นตะไคร้ อันนี้คือ ต้นบักสีดา ต้นที่แห้ง หนาว นี่มีต้นแห้งสองต้น มีต้นแห้งสองต้น มีต้นแห้งสองต้นแล้วก็มันยังอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต้น แปดต้น แปดต้น เก้าต้น 10 11 12ต้น 13 14 15ต้น 15ทั้ง15ต้น 16ทั้งนี้ นี่ อันนี้16 16 17 18 19 20 20 21ต้น แล้วก็ ต้นนี้22แกงกล้อง <laughs> แกว่งกล้องมองเห็นชัดไหม คะ มีต้นแห้งตายแค่3ต้น แห้งตายน่าจะ ต้นนี้จะฟื้นไหม ต้นนี้เหลือใบอยู่ ต้นนี้เหลือใบอยู่ ไม่รู้จะฟื้นไหม แต่อีกสองต้น อีกสองต้นเหมือนมันโดน อะไรอ่ะ ทำไมเป็นรอยไหม้ๆ ไม่รู้ เนี่ย เหมือนรอยไหม้เลย เป็นรอยค้ำๆดำๆอ๋อไม่ใช่มันแห้ง นี่มันแห้งค่ะ มันแห้งอันเนี้ย มันแห้งแล้วแต่ว่าต้นยัง อันนี้อยู่ ต้นยังเขียวๆอยู่ค่ะ น่าจะฟื้นค่ะมันหนาว ต้นนี้น่าจะหนาวค่ะมันกำลังจะฟื้นเหลือ20กว่าต้นอยู่ตายแค่3ค่ะ ตายแค่3ต้น ไม่รู้จะตายไหมน่าจะฟื้นอยู่เพราะว่า ต้นยังไม่แห้งแห้งแค่ก้านกิ่งตรงนี้ นี่แห้งแค่กิ่งตรงนี้แต่กิ่งก็ยัง เหนียวเหนียวอยู่ นี่ มันแค่หนาวค่ะยังมีใบอยู่ ยังมีใบอยู่ ต้นฝรั่งค่ะ ต้นฝรั่ง ไม่มีลูกอยู่ค่ะ ต้นนี้มีลูกอยู่อันที่ห่ออยู่มีลูก นี่ ที่แห้ง อันนี้ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนค่ะใบยังเหลืออยู่ค่ะ มันน่าจะแค่หนาว น่าจะแค่หนาว แต่ใบยัง มีอยู่นี่เลย อันนี้ต้นแรก นี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งนะคะมีอยู่สองต้น สองต้นอยู่ฝั่งนู้นปลูกคู่กัน ปลูกคู่กัน นี่ค่ะ อันนี้ตัดปลายมัน หักคือจังไดวะนี่ ก็ได้ตัดปลาย ยังเหลือใบอยู่อันนี้ลำใหญ่เอ้ ต้นนี้ลำใหญ่กว่า น่าจะติดแข็งแรง อันนี้ค่ะต้นลำไยต้นทุเรียนต้นทุเรียน ดอกบักม่วงจ้าดกๆเลยดอกบักม่วงกำลังออก